เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนี่ยนะครับผมก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่มากับ รถสองจังหวะ นี่ครับโหเพื่อนสมาชิกเยอะมาก บรรยากาศก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสวยดี นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ จุดสันเขื่อนเนี่ยเขาให้เพียงแค่เดินเข้าไปถ่ายรูปนะครับแต่ไม่ให้เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเหมือนครั้งนั้นที่ผมมานั่นเองครับ รอบนี้ก็ถือว่าน้ำเยอะนะครับเพราะว่า ผมมาตอนนั้นน่ะน้ำยุบเยอะกว่านี้อีก แต่บรรยากาศโดยรวมถึงแม้ว่าจะเป็นอากาศร้อนนะครับแต่ก็มีลมพัดเย็นดีเหมือนกัน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเหมือนกันแหละครับ
ต้องหา ร้านที่มันขายขนมปังขายนมแล้วมั้ง
มีเป็นร้านค้าแล้วก็
ก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับเราก็มา
ตอนนี้
นัดถ่ายรูปกันตรงนี้นี่เองนะครับ
กดให้มันโหลดรูปลงเลย
ตรงหน้าป้าย เขื่อนแควน้อย
รูปไม่หาย
วันนี้ก็เอาสมดวันเลยครับ
โอเครูปไม่หายแล้ว รีบโหลดก่อนเลยกดรูปหาย
โอ้โห
<laughs> เสียดายอ่ะ
พลาดเลยครับภาพยังสวยอะ
โอ้รีบโหลดลงเครื่องก่อนเลย
ถ่ายอย่างดี
แต่ละคนเล่นท่ายืนมั่งเลย
โอ้ถ่ายซะเยอะ
เออ ตอนนี้โหลดลงนี่เลยถ่ายปุ๊บโหลดลงถ่ายปุ๊บโหลดลงเลย
โอเคภาพจะได้ไม่หาย
ภาพจะได้ไม่หาย นี่รูปอยู่นี่เลยเมื่อกี้
โอเค
นี่เครื่องแล้ว
นัดกันเป็น2-3 อาทิตย์
รอบนี้นะครับน้ำขึ้นมาเยอะเลยตอนนั้นผมมาเนี่ยโอ้โหมองเห็นดินอยู่ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้คือมาถึงสันเขื่อนเลยแสดงว่าน้ำขึ้นเยอะ วันนี้นะครับผมก็ถ่ายได้สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็ถ่ายได้นิดหน่อยครับ กับแบบนี้แหละนะครับทรงลุง เน้นขี่เที่ยวไม่เน้นซิ่ง แค่ถ่ายรูปหล่อๆก็เอาแล้วครับ รถแต่ละคันนี่สุดๆเลย
ที่ไปทำงานมีแต่คนมอง
ถ่ายรูปแล้วแสงแดดนะครับ โหแล้วยิง background ด้านหลังเนี่ย เข้ากับเขื่อนแควน้อยเลยนะครับ ภาพเวลาถ่ายออกมาสวยแน่นอน
รถใส่สตือ
นี่นะครับก็ ออกทริปมาเป็นกลุ่มก็มาขี่รถเล่นกันถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บนสันเขื่อนนะครับ บนสันเขื่อนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนั่นเอง นะครับก็ถ่ายรูปกันคุยเล่นกัน สนทนาตามภาษาคนชอบสองจังหวะนะครับ ก็ได้เป็นการพบปะเพื่อนฝูงได้เจอเพื่อนฝูง ใหม่ๆนะครับ สร้างมิตรภาพชาวสองล้อนั่นเองครับ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ถ่ายได้ประมาณนี้แหละตอนแรกว่าจะไปน้ำตกนะครับแต่ว่ามันเย็นแล้วเนาะ ก็ออกมาช้าด้วยนะครับออกมา 10:30 แล้วครับ ใครสนใจที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกครับ ด้านหลังนะครับเป็น background ที่สวยเลย แสงแดดยามเย็นนี่มันสวยจริงๆครับ ผมก็ถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย